ไปตายเพื่อทักษิณแท้ๆเลยไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเราถูกหลอกมานานนะครับ แล้วคนที่ กรณีอะไร14 ตุลาเนี่ย คนที่พูดชัดที่สุดนะฮะจะมีผู้นำ3 คน ก็คือมีเสกสรรคนหนึ่งธีรยุทธ์คนหนึ่ง แล้วก็ประสานอีกคนประสานไอ้ไตรรัตน์อะไรวรกุลน่ะ ซึ่งเป็นนายกองค์การ นิสิตของ จุฬาหรืออะไรผมจำไม่ได้นะ ออกมาพูดในสถานการณ์เดียวกันนะแต่ว่าของประสานเนี่ย ไม่ได้ออก ทางอะไรทางที่ประชุมนะ ประสานคนนี้ก็เป็นผู้ว่าการธนาคารในปัจจุบันนะ เขาพูดได้ถูกต้องมากว่า สมัยนี้ก็เป็นนักศึกษานะไร้เดียงสาจริงๆต่อสู้เพื่อไปเป็นผลประโยชน์ของใครก็ไม่รู้ก็พูดชัดมาก แล้วธีรยุทธ์ก็พูดคล้ายๆกัน แต่คนที่พูดเหลวไหลที่สุดผมก็ว่าเสกสรรนะครับยังเชียร์ทหารว่าเป็นเผด็จการอยู่นะพลเรือนเป็นรัฐไตย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้14 ตุลาคมเนี่ยมันหลอกประชาชนมาว่าเผด็จการคือทหารพลเรือนคือเลือกตั้งคือประชาธิปไตยนะหลอกมา40 ปีนะ ผมว่าเมื่อมาถึงจุดเนี้ยประชาชนเริ่มหูตาสว่างขึ้นเป็นลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะโยนไปว่าเป็นความผิดของฝ่ายนี้คงจะไม่ได้นะ เผด็จการรัฐบาลใกล้พังตนทนแล้ว และจะเกิดความรุนแรงเร็วๆเนี้ยผมว่าไม่นานนะครับ เพราะประชาชนตื่นตัวมากเหลือเกิน
มีนักการเมืองก็จะมารวมกันอยู่รวมพลังกันอยู่
นักการเมือง อย่างพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ต้องการโค่นรัฐบาลนะครับ แล้วเขาก็หวังว่าอำนาจอธิปไตยจะมาอยู่ในมือเขาเขาจะขึ้นมาบริหารประเทศต่อ ผมว่าอย่าขึ้นมาเลยครับคุณก็เผด็จการเหมือนกันนะครับ
พรรคใหม่เต็มเลย
เพราะนัก มันคุณพิสูจน์มาแล้วหลายรอบแล้วว่ามันไม่ได้สร้างประชาธิปไตยเลยเสียเวลาครับ
ครับ
อันนี้ต้องพูดตรงนี้แหละพูดก่อนที่บ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
เพราะข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ แล้วก็คิดพรรคประชาธิปัตย์คิดว่าจะกลับมามีอำนาจใหม่นะอย่าฝันไปเลยครับเพราะคุณล้าหลังเกินไป
พรรคใหม่เต็มเลยตอนนี้กำลังเปิดตัวพรรคใหม่เยอะแยะเลยกัน
พรรคใหม่ๆก็พยายามจะขึ้นกันมา คือขณะนี้มี ประเทศไทยนี่มีพรรคการเมืองมากที่สุดในโลกนะครับ ขณะนี้ ไม่เชื่อคุณไปถามอะไรกกต.เก่าคุณสดศรีล่ะ สดศรีบอกว่าประเทศไทยมีพรรคการเมืองจดทะเบียนมากที่สุดในโลกครับ <laughs> ไม่เกือบ100พรรคแล้วมั้งขนาดนี้
ให้อิสระภาพให้เสรีภาพกับนักการเมืองธุรกิจนักธุรกิจ แต่ว่าไปจำกัดเสรีภาพกับประชาชน
ก็ประชาชนมีสิทธิ์มีเสรีภาพที่ไหน
ไม่มี
แล้วก็ไปถือว่าอำนาจอธิปไตย อยู่คือหมายถึงพรรคการเมือง พรรคการเมืองคือผู้แทนประชาชน จริงๆพรรคการเมืองเป็นถ้าทำหน้าที่เป็นผู้แทนจริงๆประชาชนก็ยอมรับครับ แต่ที่ผ่านมา80 ปีมันพิสูจน์แล้วไม่ใช่ไง มันเป็นพวกเป็นพ้องอ่ะเสียงในสภามันก็จะเอาประโยชน์กันอ่ะ ไอ้ที่เอาเสียงมากๆลากไปอ่ะไม่ว่าผิดมากถูกก็จะลากไปซะอย่างเดียวอ่ะถือว่าเสียงต้องมากคือแปรไต ความจริงมันไม่ใช่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนต่างหาก ไม่ใช่เสียงข้างมากครับอย่าสับสนกัน